มนุษย์มีหน้าที่หลากหลาย มากมาย ที่ต้องทำ และไม่ควรทำ บันทึกแห่งคติธรรมคำคม มอบความจริงใจให้กับเขาก่อน ถ้าเขาไม่ดี ก็ค่อยถอยออกมา อย่าเอาตัวเองไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น ที่ไม่เกี่ยวกับตัวเราเลย อย่าไปคิดอะไร แทนคนอื่นเขา ให้ตัวเองต้องมานั่งปวดหัว ถ้าอยากช่วยคน ก็ต้องช่วยเท่าที่ตัวเองไหว ช่วยแล้วตัวเองไม่เดือดร้อน อย่าไปคาดหวังความสุขจากคนอื่น ถ้าทำสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ใช่ มันจะไม่ฝืนใจตนเอง แต่ถ้าไม่ใช่ มันจะทำร้ายตัวเราเอง อย่าไปยัดเยียดความเป็นตนเองให้กับใคร ให้เขาต้องยอมรับนิสัยเรา มันจะดูน่าเบื่อและไร้ค่าด้วย ตัวเราเองมีหน้าที่เกิดมาใช้ชีวิต ไม่ใช่มีหน้าที่ไปอธิบายตัวตนของเราให้ใครฟัง สุขหรือทุกข์อยู่ที่มุมมองชีวิตของแต่ละคน ความเพียรพยายามเพื่อให้ชนะโชคชะตาของมนุษย์อย่างเรา แม้เทวดาฟ้าดินก็กีดกั้นไม่ได้ แค่เพียงเรายกมือสาธุการ ก็สร้างความสุขแก่เทวดา และสะเทือนเลื่อนลั่นไปสุดขอบจักรวาล ถ้าไม่เคยเจ็บก็ไม่โตสักที ถ้าไม่เคยล้มเหลว ก็ไม่สำเร็จเลยสักครั้ง ถ้าไม่เคยผิดพลาด ก็ไม่ได้รับบทเรียน ถึงมันจะดูโหดร้ายบ้าง แต่มันคือชีวิตจริง ที่พวกเราทั้งหลาย ต้องได้พบได้เจอกับสิ่งเหล่านี้